ท่านผู้ชมครับที่ฉะเชิงเทราครับมีการเปิดอบรมโครงการส่งเสริมและสนับสนุนการขับเคลื่อนการพัฒนาดิจิทัลในระดับจังหวัดและระดับอำเภอครับ ที่ห้องประชุมของศูนย์การเรียนรู้เมืองฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทราครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานายกำพลสิริรัตนนท์เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมโครงการดังกล่าวนะครับโดยมีนางสาวอุบลหนูเจริญท่านสถิติจังหวัดฉะเชิงเทรากล่าวรายงานนะฮะแล้วก็หัวหน้าศูนย์ราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมครับ การจัดอบรมครั้งนี้ก็จัดขึ้นเพื่อให้ประชาชนได้เรียนรู้แล้วก็มีความสามารถในการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีดิจิทัลเชิงสร้างสรรค์อย่างชาญฉลาดเป็นพลเมืองดิจิทัลที่มีคุณภาพมีการบริหารจัดการกำกับตนเองได้รวมถึงรู้เท่าทันและสามารถปกป้องตนเองจากความเสี่ยงต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลรวมถึงเคารพสิทธิของตนเองและผู้อื่นมีความรับผิดชอบต่อสังคม การอบรมครั้งนี้มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน เก้าสิบสอง คนจากอำเภอเมืองฉะเชิงเทราจำนวน หกสิบ หมู่บ้านอำเภอคลองเขื่อนจำนวน สามสิบสอง หมู่บ้านใช้ระยะเวลาในการอบรม หนึ่ง วันนะครับซึ่งก็เป็นการบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของความฉลาดทางดิจิทัลทั้ง ห้า ด้านนะครับประกอบไปด้วย ด้านอัตลักษณ์ดิจิทัลครับซึ่งทำให้เห็นความสำคัญและการจัดการด้านข้อมูลส่วนบุคคลในโลกออนไลน์ ด้านการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างเหมาะสมเรียนรู้เรื่องภัยคุกคามเรื่องของการละเมิดความเป็นส่วนตัวว่ามีรูปแบบอย่างไรแล้วก็ส่งผลอย่างไรบ้างด้านการจัดการความปลอดภัยในโลกดิจิทัลครับรู้จักภัยคุกคามออนไลน์แล้วก็พฤติกรรมที่อาจมีความเสี่ยงรวมถึงเครื่องมือในการป้องกันหรือว่าวิธีการรับมือด้านการรู้เท่าทันดิจิทัลครับเช่นการค้นหาการวิเคราะห์และประเมินเนื้อหาในโลกออนไลน์รวมถึงการผลิตเนื้อหาที่สร้างสรรค์ด้วยแล้วก็ด้านการสื่อสารดิจิทัลครับเพื่อสร้างความร่วมมือในโลกดิจิทัลอย่างสร้างสรรค์ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อผู้ใช้งานในรูปแบบต่างๆเป็นต้นครับ